สวัสดีครับพบกับหมึกน้อยพาเที่ยว คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของการเต้นรำนะครับของชาวเอสกิโมนะครับ ก็เป็นประเพณีของการเฉลิมฉลอง Whaling Festival นะครับ ก็คือการเฉลิมฉลองหลังจากสิ้นสุดการล่าปลาวาฬนะครับ คลิปที่แล้วเป็นการเฉลิมฉลองในช่วงสปริงฤดูใบไม้ผลินะครับ แต่ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงซัมเมอร์แล้วนะครับ ช่วงเดือนมิถุนา ก็มีการเฉลิมฉลองกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ก็มีการเฉลิมฉลอง แล้วก็มีการนำอาหารหวานคาวนะครับมาร่วมกันแล้วก็แจกจ่ายแลกเปลี่ยนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการมาเต้นรำเฉลิมฉลองนะครับ การเต้นรำเฉลิมฉลองก็จะเป็นจังหวะนี้แหละครับ ก็สอบถามเด็กหลายๆคนก็เด็กๆก็ไม่ค่อยจะรู้หรอกครับ ถามผู้ใหญ่ก็บอกว่าเป็นท่าทางของแมวน้ำบ้าง เป็นท่าทางของปลาวาฬบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น blanket toast นะครับ ที่ทำมาจากหนังแมวน้ำ แล้วก็ผ่านการตากผึ่งแดดมา พอสมควรแล้วก็มาเย็บติดต่อกัน แล้วก็มีนะครับ เชือกผูกเป็นท่อนๆ เพื่อที่จะโยกขึ้นโยกลงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการมาตั้งเอาไว้ก่อนนะครับ ทดสอบเพื่อจะงานจริงๆก็จะได้ไม่ต้องเกิดการขรุขระ เมื่อกี้ก็เห็นชิ้นส่วนของหางปลาวาฬนะครับ ก็ได้นำมาวางไว้ในงานด้วยนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ว่ามาเฉลิมฉลองในการ Whaling Festival นะครับ ก็คือการออกไปล่าปลาวาฬ ครับการล่าปลาวาฬก็จะมีอีกครั้งก็ในช่วงเดือน ตุลาคมนะครับ October วันนี้ก็เฉลิมฉลองกันในช่วงเดือนมิถุนายนมิถุนายนนะครับ summer นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็ผู้เฒ่าผู้แก่นักท่องเที่ยว นะครับก็มาร่วมงานกัน เยอะแยะนะครับ นะครับนักผู้ที่แต่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยนะ ช่วยอำนวยความสะดวก
Selfie.
อันนี้ก็คุณ แหม่มก็มาเซลฟี่ด้วยครับไม่รู้มาจากไหนนะครับ
Yeah, it's a video แล้ว
อันนี้ก็เป็นการทดลองนะครับการกระโดด Blanket Toss นะครับก็ สูงพอสมควรนะครับผู้คนที่อยู่ข้างล่างก็ช่วยกัน นะครับโยกลงแล้วก็ปล่อยขึ้นนะครับ ก็มีสิทธิ์พลาดได้นะครับสูง สูงมากนะครับ ถ้าไม่คุ้นชินก็อาจจะตกลงได้แต่ก็ มีผู้คนที่คอยรับอยู่ข้างล่างก็ไม่น่าจะเป็นอันตรายมากนะครับ
ใกล้สว่างแล้วนะ
แล้วก็เป็นที่หวังโปรดของเด็กๆก็คือ ผู้คนที่ขึ้นไปบน Blanket Toss กระโดดนั้นก็จะมีถุง candy ถุงทอฟฟี่นะครับ snack ถือไปด้วยแล้วก็ในช่วงกระโดดก็จะ โยนโปรยนะครับทอฟฟี่มาด้วยเด็กๆก็วิ่งกรูเก็บกัน อย่างสนุกสนานนะครับในช่วงก่อนงานนี้ก็เด็กก็เดินแจกขนมปัง นะครับแล้วก็มีนักเรียนประถม มัธยมต้นมัธยมปลาย เดินแจกน้ำชากาแฟร้อนๆนะครับเพราะว่าอากาศก็หนาวเย็น อพอสมควรนะครับ แต่ก็พอทนได้ครับ ถึงจะเป็น summer นะครับแต่อากาศก็ยังเย็นอยู่ครับแล้วก็อยู่ชายทะเลถ้ามีลมพัดมาก็ ต้องลมหนาวนะครับก็ อาจจะเจ็บป่วยไข้ได้นะครับ สำหรับผู้คนที่นี่ก็ ไม่ค่อยจะกลัวโควิดแล้วครับแต่ก็ยังมีติดเป็นรายวันอยู่นะครับ
I pray that your Holy Spirit will fill each one of us here with your
ครับก็มารวมตัวกันแล้วก็จับมือคล้องเป็นวงกลมแล้วก็มีผู้นำ กล่าวคำ ปลุกเร้าใจว่างานของเราเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็ ให้มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปนะครับแล้วก็มีการสวดมนต์ ขอพร ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอาหารหวานคาวที่เตรียมกันมา โดยเฉพาะ เนื้อปลาวาฬนะครับจึงเรียกกันว่ามัตตักนะครับ ก็จะเป็นไฮไลท์นะครับ แต่ก็จะแจกน่าจะแจกวันสุดท้ายนะครับ เฉพาะ มาตักซุป แล้วก็มาตักสดที่แช่ฟรีซไว้นะครับ
นี่คือบรรยากาศ
ครับก็เริ่มแล้วครับเริ่มกระโดด
ภาพดีใจ
blanket toss แล้วนะครับ กระโดดสูง
บ้านเฮานะ อ่าเออแบบว่าน่ะนะ
Toffee toffee ทุกคนสามารถที่จะขอขึ้นไปกระโดดได้นะครับ ถ้ามีความ กล้าหรือว่าสมัครใจที่จะอยากกระโดดก็ได้ไม่เป็นไร
ภาพบรรยากาศ
ถึงจะล้มหรือว่าพลาดท่าอะไรก็ ก็หัวเราะกันไปนะครับปรบมือกันไปให้กำลังใจกัน
อ่าบรรยากาศอ่าเก็บขนม
ครับนี่งานก็ candy นะครับ
เอ อ นี่คือความสุขนี่นี่มันบ่งบอกถึงความสุขของเขา
เด็กๆก็ เก็บกันใส่ถุงกันเลยนะครับเตรียมถุงกันมาอย่างดี
หล่นอีกแล้ว อ่า นี่คือความสุขนี่ความดีใจเบิ่งบรรยากาศ
เยอะเยอะเยอะ ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็อากาศก็คงจะอยู่ในราว สามสิบถึงสี่สิบ องศาฟาเรนไฮต์นะครับ อันนี้ก็เด็กน้อยนะครับ อาสาหรือว่ากล้าขึ้นไปลองเหมือนกันนะครับเนี่ย บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่ก็ฝนตกที่นี่ตกไม่มากครับ ตกปรอยๆแล้วก็หาย ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงซัมเมอร์นะครับ ไม่มีพระอาทิตย์ตกนะครับ หมายความว่าพระอาทิตย์ที่นี่ อยู่ทั้งวันนะครับ คือสว่างทั้งวันนะครับ มีแต่ sunrise นะครับ ไม่มี sunset อีกประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับ ถึงจะมี sunset ครับ ตกที่ท้องทะเล แต่ก็ตกไม่ใช่ตก หกโมงเจ็ดโมงเหมือนบ้านเรานะครับ ตกเที่ยงคืนนะครับ ยังไม่มืดนะครับ ในจะมืดก็ประมาณสักช่วงช่วงเดือนพฤศจิกายน ธันวานู่นแหละครับ อ๋อนี่ก็สาวเปิ้ลจากเชียงใหม่มาร่วมงานเขาด้วยครับ แต่งตัวมาเอสกิโมเลย
ก็ไม่ใช่
นี่ก็สาวจีน นักท่องเที่ยว กลับแล้วเหรอ
ใส
หนาว
เนี่ยเย็นเมื่อตอนเที่ยงออกมาตอนบ่ายไม่เย็นขนาดนี้
ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ ผู้คนที่นี่รอคอยแล้วก็เด็กๆนะครับ จะมาร่วมงานกัน อย่างครับหนังฟังครับ ครับอย่างไรก็ตามนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ โชคดีครับ